นะคะวันนี้พี่ญาญ่ามาแบ่งปันนะเคล็ดลับสายเสกคือที่เราเรียนกับครูสิตานะคะวันนี้ได้อะไรบ้างนะคะสายเสกนะคะทุกคนคะขอบอกเลยวันนี้อากาศดีมากเลยนะคะที่ประเทศอังกฤษนะคะฝนตกตั้งแต่เช้านะคะแต่ตอนนี้ก็หยุดแล้วแต่ว่าอากาศก็ดีอยู่ก็ยังสว่างอยู่นะคะสวัสดีค่ะทุกคนนะคะสวัสดีค่ะคุณนุกูลสวัสดีค่ะคุณเอื้อสวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะเป็นสายเสกนะคะถ้าเราเป็นสายเสกไม่ใช่ว่าเรานั่งมโนนั่งจินตนาการอยู่ที่บ้านอย่างเดียวค่ะแล้วก็ไม่ยอมลุกไปทำงานอะไรเลยอันนั้นก็ไม่ใช่สายเสกอะทุกคนคะสายเสกที่แท้จริงก็คือคนที่เขานะคะ รู้จักวิธีใช้กฎแรงดึงดูด ก็คือคุณจะต้องควบคุมอารมณ์ของคุณให้ได้นะคะควบคุมอารมณ์ได้แล้วคุณต้องลุกขึ้นมาสร้างชีวิตของตัวเองแล้วก็ออกไปทำงานที่คุณรักด้วยไม่ใช่ว่านั่งมโนอยู่บ้านแล้วเงินจะมาหาเราอันนั้นไม่ใช่นะคะหรือนั่งอยู่บ้านแล้วจะมีได้รถได้บ้านแบบนั้นก็ไม่ใช่นะคะไม่ว่าเราจะลงทุนทำอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องลงมือทำด้วยตัวของเราเองลงมือทำด้วยไม่ใช่นั่งมโนอย่างเดียวนั่นคือสายเสกนะคะสายเสกที่แท้จริงก็คือหนึ่งเลยควบคุมอารมณ์ได้สายเสกที่แท้จริงจะต้องมีสติค่ะควบคุมอารมณ์ได้นะคะอารมณ์คืออนาคต อารมณ์คืออนาคตนะคะอารมณ์ความรู้สึกคือการที่เราส่งคลื่นออกไปนะคะกฎแรงดึงดูดรับรู้ผ่านอารมณ์ความรู้สึก inner ของเราเต็มๆไม่ว่าเรานะคะจะสื่อในด้านลบหรือด้านบวกเราจะได้สิ่งนั้นมาเต็มๆนะคะถ้าเรานะคะโมโหเกิน17วิขึ้นไปนะคะเราก็จะนะคะเจอแต่เรื่องที่มันทำให้เราหงุดหงิดหัวเสียอารมณ์ไม่ดีเข้ามาตลอดนะนั่นคือการใช้ในด้านลบแต่นะคะทุกคน คนส่วนมากนะคนส่วนมาก 90% จะไม่รู้วิธีใช้กฎแรงดึงดูดนะหรือไม่รู้เรื่องนี้บางคนอาจจะบอกว่าอุ้ยพวกมโนพวกโลกสวยนะคะแต่ที่จริงแล้วคนระดับโลกเขาใช้กฎนี้กันอยู่แต่ว่าไม่มีคนเขาบอกนะคะเขาไม่บอกนะคะแต่ที่ครูสิตาเอามาบอกนะคะเพราะว่าครูสิตาได้จริงแล้วก็สำเร็จจริงนะคะถ้าครูสิตานะไม่จำเป็นต้องออกมาบอกก็ได้นะแต่ครูมาด้วยใจรักอยากให้ทุกคนมีรายได้มีเงินใช้เลี้ยงดูครอบครัวเหมือนครูสวัสดีค่ะโค้ชอ้อสวัสดีค่ะนะคะ นั่นคือนะคะครูสิตาต้องการส่งมอบสิ่งดีๆให้กับเรานะคะเพราะฉะนั้นการที่เราจะเป็นสายเสกนะคะเราต้องนะต้องควบคุมอารมณ์ของเราเพราะอารมณ์ของเราคืออนาคตนะคะให้อยู่ในคลื่นหนึ่ง ขอบคุณมากค่ะนะคะเห็นไหมคะว่าเรานะคะเป็นสายเสกเราก็จะมีกัลยาณมิตรที่ดีๆนะคะมาแชร์มาสนับสนุนเรานะคะนั่นคือนะคะถ้าเราเป็นสายเสกที่แท้จริงเราก็จะมีกัลยาณมิตรนะคะมีแต่กัลยาณมิตรน่ารักนะที่เราเจอนะนั่นคือการที่เราส่งคลื่นดีๆออกไปเราก็จะได้รับเพื่อนที่ดีกลับมาเช่นกันค่ะขอบคุณนะคะโค้ชต้นอ้อขอบคุณมากค่ะนะคะการที่เรานะคะควบคุมอารมณ์มีสติที่ดีคือเราเป็นสายเสกที่แท้จริงต้องควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ไม่โกรธโมโหร้ายปี๊ดป๊าดหรือไม่บ่นนะไม่บ่นไม่ตัดสินคนอื่น และที่สำคัญไม่นินทาคนอื่นเอาเวลามาพัฒนาตัวเราเองเอาเวลามาพัฒนาในงานของเราเพื่อให้เราประสบความสำเร็จไม่ไปเสียเวลาออกนอกลู่ ไม่ไปออกนอกลู่นะคะไม่ไปตัดสินคนอื่นไม่ไปบ่นคนอื่นไม่ไปตามนะคะตามชีวิตของคนอื่นเราต้องมาพัฒนาตัวเราเองอยู่ในลู่ของเรามีสตินั่งสมาธินะคะไม่วิ่งลู่คนอื่นถ้าเรานะคะไปนินทาคนอื่นหรือไปจับกลุ่มคุยกับคนอื่นแสดงว่าเราออกนอกลู่เราไปอยู่คลื่นอื่นเรียบร้อยเราไปอยู่ลู่ของคนอื่นเรียบร้อยค่ะทุกคนค่ะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอย่าเสียเวลาอย่าเอาเวลาของเราไปเสียเวลากับพวกนี้นะคะเอามาสร้างชีวิตของเรานะถ้าพ่อแม่เรายังไม่สุขสบายตัวเรายังไม่สุขสบายอย่าพึ่งไปยุ่งลู่ของคนอื่นกลับมาลู่เรานะคะ สายเสกนะสายเสกที่แท้จริงก็คือจะต้องหนึ่งสองเลยตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนเป้าหมายต้องชัดเจนและเกิดพลังเป้าหมายที่เราปรารถนาจะต้องเป็นเป้าใหญ่เข้าไว้ค่ะทุกคนคะตั้งเป้าใหญ่เข้าไว้นะครูสิตาสอนให้ลูกศิษย์ทุกคนตั้งเป้าใหญ่เพราะเป้าใหญ่เป้าเล็กจักรวาลทำงานเท่ากันเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเราตั้งเป้าใหญ่มันจะทำให้เราเกิดพลังนะมันจะทำให้เราเดิน ไปในลู่ของเราแล้วก็วิ่ง ในลู่ของเราได้นะได้ดีกว่าเป้าเล็กๆเป้าเล็กๆมันไม่เร้าใจถ้าเป้าใหญ่มันจะเร้าใจกว่านะคะมันจะทำให้เรามีพลังมากกว่าเพราะฉะนั้นนะคะตั้งเป้าให้ใหญ่เข้าไว้ถ้าสายเสกนะคะ และ3เลยนะคะก๊อปปี้คนสำเร็จนะคะก๊อปปี้คนสำเร็จคนเก่งจะใช้เวลาในการสร้างความสำเร็จ ได้ช้าค่ะทุกคนคะแต่คนฉลาดจะก๊อปปี้คนเก่ง นะคะคนฉลาดจะก๊อปปี้คนเก่งนะคะอย่างเช่นครูสิตานะคะก๊อปปี้คนสำเร็จครูสิตาไปก๊อปปี้คนที่เป็นอายุน้อย100 ล้านตอนนั้นนะคะครูตั้งเป้าใหญ่มากครูสิตาตั้งเป้า100 ล้านและครูไม่ไปยุ่งวุ่นวายกับลูกคนอื่นครูนะคะฝึกฝน ตัวเองอยู่ในลู่ของตัวเอง8 เดือนจนเดือนแรกครูสิตานะคะสามารถจับเงิน1 ล้านได้และครูก็ออกมาแบ่งปันนะไม่ถึงประมาณ 7-8 เดือนครูก็จับ100 ล้านได้และครูออกมาแบ่งปันนะคะเพราะว่าครูอธิษฐานจิตนะคะอธิษฐานจิตตั้งใจว่าถ้าสำเร็จได้100 ล้านครูจะออกมาช่วยคนนั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมครูสิตาไม่เคยหยุดนะคะและครูสิตาเป็นต้นแบบไอดอลของพี่ญาญ่ามากนะเพราะว่าผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง นะคะถูกนะคะเมื่อปีที่แล้วนะมีข่าวถูกกล่าวหามากมายแต่ครูสิตาลุกขึ้นมาไม่หนีไปไหนลุกขึ้นมาสร้างนะคะ พูดแล้วขนลุกค่ะทุกคนค่ะนะคะครูเก่งมากนะพี่ญาญ่าก็เลยนะคะ มีครูนะเป็นแนวทางเป็นต้นแบบเพราะครูนะคะสามารถที่จะผ่านถึงแม้ว่าจะมีเรื่องนะคะไม่ดีเข้ามาข่าวไม่ดีแต่ครูก็สามารถตีบวกเพราะว่าจะได้คัดกรองคนที่ใช่มาร่วมงานกับครูนั่นคือสิ่งที่ครูนะคะเป็นและสิ่งที่ครูออกมาแบ่งปันให้ทุกคนเพื่ออยากเห็นทุกคนมีรายได้ที่ดีและอยากให้คนที่คนจนนะกลับมา สร้างชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้นให้ใหญ่ขึ้นนะให้พ่อแม่สุขสบายนะคะเหมือนกับครูครูก็แค่อยากจะแบ่งปันให้ทุกคนนะคะเหมือนกับครูนั่นคือซึ่งครูสิตามีหัวใจเป็นครูจริงๆค่ะทุกคนคะนะคะครูต้องการให้ลูกศิษย์ทุกคนสำเร็จ เพราะว่านะคะความสำเร็จมันขึ้นอยู่กับเราต้องออกมาสร้างพลังให้กับตัวเองถึงแม้ว่าครูมาเป็นป้ายบอกทางถ้าเราไม่ทำตามถ้าเราไม่ทำตามมันก็ไปไม่ถึงฝันเช่นกันนะอย่างถ้าเราอยากเรียนกอล์ฟ สมมุติว่าเราอยากเป็นนักกอล์ฟที่เก่งเราไปดูคนว่ายน้ำมันก็ไม่ใช่จริงไหมคะเพราะฉะนั้นนะถ้าเรานะอยากเป็นนักกอล์ฟที่เก่งเราก็ต้องไปดูคนที่ตีกอล์ฟเก่งไม่ใช่ไปดูคนว่ายน้ำเก่งนะคะคือเราไปผิดที่ผิดทางเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องเลือกไอดอลของเราให้ถูกนะคะให้ถูกกับสิ่งที่เราทำนะและที่สำคัญให้เราเคลียร์จิตเคลียร์ใจของเราดู Facebook ของเราว่า เพื่อนฝูงที่เราคบอยู่อ่ะเป็นคนร่วมอุดมการณ์กับเราไหมถ้าคนไหนไม่ใช่เพื่อนร่วมอุดมการณ์กับเราไม่ใช่คนที่ต้องการที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อไปสู่ความสำเร็จเราก็ไม่ต้องไปดูเขาไม่ต้องเอาหูตาจมูกของเราไปดูเขาเพราะมันจะเสียเวลาในการสร้างชีวิตของเราเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูเฉพาะคนที่เขานะคะเป็นเพื่อนร่วมอุดมการณ์ของเราและเขาสำเร็จจริงเราก็ไปดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นพลังว่าเฮ้ยสิ่งที่ครูสิตาออกมาสอนออกมาทำครูสิตาได้จริงและรุ่นพี่ของเราก็ได้จริงเราก็ไปดูคนที่เขาได้จริงอยู่ในรูอยู่ในนะคะอาณานิคมที่มีแต่คนพัฒนาตัวเองและเป็นคนเพื่อนร่วมอุดมการณ์เดียวกันเราสามารถที่จะสำเร็จได้ค่ะและเราสามารถที่จะเป็นได้ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ถ้าเราบอกกับตัวเองอีกนิดเดียวเดี๋ยวมันก็ถึงวันของเราอีกนิดเดียวนะอีกนิดเดียวมันจะเป็นวันของเรานะคะปีนี้คือปีของเราสั่งตัวเองแบบนี้นะคะบอกกับตัวเองแบบนี้นะและอย่าเอาตัวเองออกนอกสนามแม่เหล็กต้องเข้าไปเรียนนะคะรับพลังตลอดเพราะว่านะคะเราเจอเรื่องลบๆมากมายแต่ถ้าเราเข้าไปรับพลังอย่างน้อยมันก็มีครูเป็นป้ายบอกทางให้เราว่าเฮ้ยเดินทางนี้นะมึงไปทางนี้นะมันถูกต้องนะเราจะได้ไม่หลงทางถ้าเราเอาตัวเราเข้าสนามแม่เหล็กตลอดแต่ทุกคนคะเพราะฉะนั้นสายเสกสามารถเป็นได้ทุกคนอยู่ที่การฝึกฝน การฝึกฝนจะนำเราไปเป็นสายเสกที่แท้จริงเพราะฉะนั้นฝึกฝนและนั่งสมาธิฝึกฝนการควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของเราพี่ญาญ่าจะมีหนังยางเห็นไหมคะ ไม่ขาดเลยเพราะเรานะคะเริ่มพัฒนาตัวเองเกี่ยวกับสายเสกเราจะต้องมีหนังยางเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราคิดลบเอาเราจะร่วมคิดลบกับคนอื่นดีดเลยพี่ญาญ่าดีดเลยอย่างแฟนพี่ญาญ่าเอาข่าวลบมานะคะกำลังจะพูดเราก็เฮ้ยไม่ได้เราก็ดีดตัวเองแบบนี้เลยพอเราเจ็บจิตใต้สำนึกของเราเขาจะเชื่อฟังเรานะคะนั่นคือเราทำตามครูสิตาบอกครูสิตาสอนนะคะถ้าเราอยากเป็นสายเสกที่แท้จริงเรียนแล้วลงมือทำทันทีเรียนแล้วต้องลงมือทำทันทีมันจะกลายเป็นวิชาติดตัวเรานะคะเมื่อเราลง เรียนแล้วเราก็ต้องทำทันที แต่ถ้าเราเรียนแล้วเราไม่ทำนะคะมันก็เท่ากับศูนย์แต่ถ้าเราเรียนแล้วเราลงมือทำมันก็เท่ากับเราเป็นสายเสกนะเพราะฉะนั้นสายเสกที่แท้จริงก็ต้องพัฒนาตัวเองอยู่ในลู่ของตัวเอง ไม่ไปยุ่งลู่ของคนอื่นควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้อารมณ์คืออนาคตนะคะอยู่ในลู่ของตัวเองนะคะตั้งเป้าให้ใหญ่นะคะก๊อปปี้คนสำเร็จ เรามีครูสิตาเป็นต้นแบบแล้วทำไมเราจะต้องไปคิดเองให้มันเสียเวลาก็ก๊อปปี้ครูเลยนะคะก๊อปปี้ครูไปเริ่มดูครูตั้งแต่ตอนแรกเลยค่ะ และเราสามารถที่จะเป็นได้ไม่มีอะไรเป็นไปไม่มีอะไรนะที่เราทำไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ ถ้าเราตั้งใจ ถ้าเราปรารถนาสิ่งไหนนะคะตัวเราจะนำเราไปสู่จุดนั้น เราจะเป็นสายเสกก็ต่อเมื่อเราอนุญาตให้ตัวเองเคลียร์จิตเคลียร์ใจและพัฒนาตัวเอง อนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จ อนุญาตให้ตัวเองเรียนรู้ อนุญาตให้ตัวเองร่ำรวย เพราะฉะนั้นไปเป็นสายเสกกันค่ะสำหรับวันนี้พี่ญาญ่าลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ